ปึ๊บ เออเย่
2-3บอกแล้ว เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ดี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 
อุ้ยระวังระวังระวังอุ้ย
ทุ่มเทอะไรขนาดนั้น
เอาคกแข่งกันสนามนี้ครับคุณ กลับมาเถอะ
ระวังหน่อย save save ตัวเองไว้ก่อน
มันพุ่งไปไกลพุ่งลงหญ้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยหญ้ายาว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ถลอกเลยนะ
ต้อมมอง
เบอร์เก้านี่ตอนมันจะเรียกตอนเก่งมา
รัดเสียบเร็วๆ
เมื่อกี้น้ำเงินสีเบอร์อะไรเขาได้สองแต้มนะฮะ
จะมายืนตรงหลัง เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
ลงมาลงมาลงมามีอะไร ห่วงแล้ว
ไม่เป็นก็ได้ไม่เป็น
ไปไป
เอ้า ไม่เล็งไม่เล็ง
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน ช้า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  ลงมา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 
เงียบ เงียบเลย
ต่อบอลเยอะๆต่อบอลเยอะๆนะ
ก็นำอยู่เหรอ
เร็วเร็ว
มา
ตัวเยี่ยมว่ะ
พูดเล่น
Overhead ไปเลย
มี
ได้
ไปเลย
นี่เลย
ว่า
เร็ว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 จ้า
เอาเป็นเจ้า
โอเคโอเคว่าประกัน โตโตขยับไปทางขวาต้อมไปเรียกนู้นต้อม ขยับไป ต้อมดูเบอร์9เบอร์9ของมึงต้อม
เร็ว ดู
ดูดู
บาสไง ยิงไงอ้าว เฮ้ยบล็อก
โชคดีไป เยี่ยมบัง
โอ้โชคดีนะคนบัง
คือมันลื่นไง
ไปเลย ดูฝั่งเรา เราดู
ก็มันย่อเยอะ ถึงไว้ก่อน
ยังเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ห่วงตัวเองไม่ต้องห่วงเพื่อนนะ
ดัน เดี๋ยวกี่นาทีละ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ไม่ไหวเหรอเล่น
เกิน5แล้วล่ะ
ใจเปลี่ยนใจเปลี่ยน ให้บอลตายก่อน
เหลือประมาณ4 นาทีอะ
4 นาทีแล้ว
เหลือ5 นาทีนะครับ
พอดี5 นาที
โหลดดิโหลดไปดิ
เข้าข้อแล้ว เบอร์ 9ในตัวยิงสาม
ลงแทนตู่ แล้วให้ไกด์ยืนหน้าแล้วเอ็กพยายาม
นี
ตัดไปเลยตั่วหนึ่งด้านหลังตัดออกไปจากเกมแล้วยิงดีกว่า
ไอ้ต้อมมาก
หล่อมากหล่อมากต้อมหล่อมาก
เดี๋ยวบอลตายครับบอลตายครับ ครับรอบอลตายครับ
สภาพผมเปลี่ยนตัวแล้ว
เล่น
เปลี่ยนตัวครับ
เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว ตูพักก่อน
เทียบเป็นศัตรูอะไรงี้ปะเนี่ย rebound อย่างเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยอ๋องวอร์มมาเว้ย
ต่อพูดอะไรบ้างดิต่อ ตอนมันจดอยู่ใคร rebound เยอะสุด MVP ไว้วันนี้
พี่ตัวให้ผมไป rebound ใช่ไหมพูดมาเลยดีกว่าไม่ให้
มี MVP rebound ด้วยเหรอ
ได้ไหม โอ้ พี่ฮะ
เหมือนรถแม่นไง
เออ
เฮ้ยไม่ต้องคิดเลยนะถ้าแพ้อะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะให้คนอื่นเขาลงหมด
ครับครับ มันแพ้แต่ผมเล่นแล้วแหละไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสหรอกมันแพ้แต่ผมเล่นแล้วแหละ ไม่ซีเรียสหรอก
4 นาที 4 นาที
แพ้ตั้งแต่ เขาเป่าฟ้าเลยต่อยิงลง
เออ
ฉีกมาเลยฉีกมาเลย
แม่งมันจำแม่นเลยนะแหมไอ้เหี้ยลูกอื่นเยอะแยะไม่จับลูกกูเลยแหละ
ฉีกมาเลยฉีกมาเลยเอาตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวเลย ฉีกมาเลย
ที่ตายยิงเราไอ้เหี้ย
ตัดไปจากเกมเลยเดี๋ยวเขาส่งคืนมา
นี่เดี๋ยวเขาก็เล่นกันต่อมั้งเขาก็เล่น
มีตัวประกบอยู่แล้ว ดี
เพียกเอาบอล
อ้าว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นมาเพียกเล่นมาครับ
เอาตัวนึงเอาตัวนึงมาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่
ต้มไม่ลง
ไม่เอา
โอเค
ต่อที่นี่
ทำไม
ยาวเลยเจอไหมล่ะเจอไหมล่ะ
คนเยอะก็เล่นกันไปดิ อะไร
เจอไหมล่ะ
ไอ้พวกมีกามอ่ะยิงแต่ไม่ได้แต้มอ่ะ อย่างเงี้ยอดไปดิ
เหี้ย ขึ้นมาอย่างสวยเลยปุ๊บอ้าวเป้าอ้าวใครฟาวใครวะไอ้เหี้ยไม่เป่าตอนเราไม่ได้วะ
อดไปดิ
โตโตโตตู่เราเห็นเลย
แล้วฟาวตอนไหนฟาวตอนจังหวะกำลังจะขึ้นไง
เออ ไม่มันฟาวตรงอื่นเปล่าแต่ว่าผมหลุดไปแล้วนะ
ไก่มันทำได้ด้วยอ่ะโดย ไม่ดูเพื่อน
ต้องมีพัฒนาการ
ไม่แต่ไก่มันต้อง
เอารู้วะ
เย็ดแค่
เอารู้เว้ย
ลงว่ะ
ลงเฉย
เอารู้เอารู้เว้ย
เลยกูเซ็งเลยฝึกมาจากไหน
ใช่
ไอ้เหี้ยฟุก
กิโลสี่เนี่ยแหละ
ไม่มีสอนนะครับสิ่งนี้ไม่มีสอนนะครับให้ห้าแต้มด้วยวะลูกเนี้ยห้าแต้มมาเลย
มีสอนนะครับกิโลสี่เนี่ยแหละ
โอ้โหเด้ง3 ทีต้อง9 แต้มแล้ว
เออ
ติด
ครับ
3 นาทีครับ
เอ็กติด
3 นาที
เอ็ก
ลงว่ะ
ฟอร์มยิงสวย ดันสุดมือ
ไม่ยอมไก่
มันต้องคิดถึงจังหวะแรกไง
ใช่ใช่
คือถ้ายิงแม่นอย่างเงี้ยต้องคิดถึงแบบจังหวะ
ต้อง มันคือวิธีของมึงแล้วเล่นได้อย่างเดียวเบอร์
ต่อหน้าเลยไม่ใช่แบบไปปล่อยให้ตั้งยิง
9
เขายิงจากข้างหลัง
ตัวครับ มันไม่เหมือนตอน
คือจังหวะยิงบอลคนยังไงมันต้องวาดจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยมัน
จังหวะ
คนมันจะตั้งขึ้นมาได้ไง
ตัวครับ ตอบพักกันแล้ว อะไรจะลงไปไหน โอ้โห อ๋อยังไม่ลงเลยมึง
นี่ quarter อะไรเนี่ย quarter 3
สี่แล้ว
4
ตายแล้ว
2 นาที30
พักยัง
เดี๋ยวเขาจะขอเพิ่มอีกสอง quarter แล้วแบบกลุ่มนี้เขาจะลงมาเล่นกับเรา
นี่เขาหยุดวันนี้เขาหยุด
แล้วก็เออใครยังอยากเล่นอะไรก็ลง
ก็ดี
แล้วตกลงไอ้เป๊กมันเอานิ้วไปทิ่มใครถึงสน เห็นบอกทิ่มด้วยกันเอง
โง่เองนะเนี่ย วิ่งมาชนเอ้ยลูกแรกลงวะเนี่ย
ลูกแรกไม่ลงพี่ได้ลูกที่สอง
อ๋องติดคือติดกว่านี้แมนไปเลย ก้าวเดียวห่างอ่ะติดกันนะไม่ต้องก้าวเดียวหรอก
อ้าวแมนทำไงแมนทำไง
อ๋องกูบอกให้มึงตามใครมึงไปตามคนนั้น
ไม่ต้องห่วงตัวอื่นเอาตัวเอง
เอ อมึงห่วงตัวเองก่อน เฮ้ย เออเออ ไปเลยเร็ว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  ไป
2 นาทีครับ2 นาที
โดไหม มาตี ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
ในเมื่อกาดลงพร้อมกับวงเติมเต็ม
ลงมาขอบอลข้างล่างเดี๋ยวเขาลงมาให้ รอลื่นรอลื่นไปไป
ลงเร็วลงเร็วหัวลงเร็ว ลงก่อน
เออ
เอ้ ย
เฮ้ยต่อลงไปแป๊บเดียวนะได้แต้ม
กูไม่โดดแล้วต่อไปนี่เลิกโดดไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มึงได้ rebound เยอะนะเว้ย
แม่งแต้มก็ไม่มี
หน้าที่ของตัวเองติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยแต่ได้ assist เยอะ assist เยอะ
ขอหนึ่งคะแนนได้บอกว่าเมื่อกี้ยิงแบบ
ติดแล้วผมใส่แผนให้คุณแล้วคุณ
ไอ้เนี่ยตัวนี้ว่ะ
ติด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 
ต้องเล่นตามแผนผม
เนี่ยผม
เออ
ไม่เป็นไรว่าใครอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหลือตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคืนบอลให้เขาแล้วเล่นต่อ
จะรีบไปไหนวะเนี่ย
ขอบคุณมาก
ถูกต้องถูกต้อง
ขอบคุณคุณมากเล่นเหมือนโลกปุ๋ยเลย
เหี้ย
ใครจ่าย
เอาติดมากกว่านั้นติดมากกว่านั้นเขาจะเหนื่อยไหม
สักพักออก
ติดไปติดไปติดไปเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เป็นไรพี่เร็วดอกบอลดอกบอลดอกบอลของขึ้นหน่อย
คนเดียวเลยนะคนเดียวเลยนะทั้งทีม
ขอสักนิดขอสักนิด
เปิดจากให้ยิงสามพอมันมั่นใจทีนี้มันก็เริ่มเล่นในได้เริ่ม
เล่นกับเวลาหน่อยเฮ้ย
เล่น ยิงซะ5 แต้มไม่ดี
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้โหนึกว่าจะเอาเหมือนไอ้ไก่
เกือบลงเลย สวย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 
20 วินะ20 วิ 20 วิ
ก่อนลูกหนึ่งก่อนลูกหนึ่ง
เฮ้ย20 วิกันได้
เช็ดถึงไปเช็ด
ชิด
ก็
ถึงไป
ถึงชิดถึงเลย
ไปของเราใครยิงได้หรอลูกเนี้ย ลื่นไปดิ เฮ้ยจี้อยู่นี้เลยฟาวก็ฟาว
โอ้โหเฮียแพ้ เออเฮีย แม่ง67
ยิง
ฟาว
ฟาวก่อน
หมดเวลาครับ
ฟาวฟาวฟาว
ฟาวก่อน
ได้ฟาวเว้ย
ขอบคุณครับ
ถอยเวลา
นี่ตอนแรกกูมองเป็น 67 สงสัย 57 นะมึงเรา
3 วิ 3วิครับ
ของเรา57
เฮ้ยถ่ายบอลยังไงให้ยิงได้อ่ะดูดิ
เขา65
อ้าวยังไงวะ
ฮะ
แต่ก็ถามมาดิเอ้ยยังไงวะ
ขอบคุณมาก
3วิครับ3 วินาที
เล่นกับเวลาเฉยเลย
เล่นกับเวลา
3วินะครับ
ตามก็อยู่เยอะหลังๆ
ไอ้เหี้ยเข่า
quarter สามมาฉีกโดนเยอะเลย
แม่งไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้โห
จับมือ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาจับมือแล้ว
จับมือมาจับมือถ่ายรูปหมู่ด้วยบอกเขา
โอเคว่ะ